วันนี้เรามาทำเมนูต้มงูสิงกันครับ อันดับแรกเราก็เอางูไปลวกน้ำร้อน ถอดเกล็ด ทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อย ใช้วิธีการลวกนี้จะสะอาดกว่าการนำไปเผาครับ แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้น ขั้นต่อไปตั้งหม้อ ใส่เครื่องต้มแซ่บของเราลงไป ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม รากผักชี พริกสด และตามด้วยใบมะขามอ่อน พอน้ำเริ่มเดือดก็ใส่ชิ้นงูที่ลวกเรียบร้อยแล้ว เพื่อป้องกันความคาว แล้วปรุงรสตามใจชอบครับ ปรุงรสนี้ต้องให้ออกเปรี้ยวนิดนึงครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูต้มงูสิง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ